อาจารย์เลสสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดี
ครับสวัสดีครับ
ขอย้อน
สวัสดีครับ อนุโมทนาบุญนะครับอนุโมทนาบุญครับ
ค่ะอาจารย์ค่ะขอย้อนความนิดหนึ่งค่ะจุดประสงค์ของพี่เจนนี่เทียนโพธิ์สุวรรณที่จะมาบวช
ครับ
จุดเริ่มต้นเลย
จุดใช่ค่ะ
จริงๆแล้วอย่างที่ อี พี บอกเนาะนะครับ ก็นางมีความสุข ความสุขที่ล้นปรี่นะครับ แล้วอยากศึกษา
อืม
อย่างจริงจัง และเข้าสู่สมณสารูปอย่างจริงจัง
ค่ะ อืม
อันนี้คือเหตุผลอย่างเดียวเลย
ค่ะ
นางยิ้มตลอดทุกกิจกรรมทุกอะไรไปตามเรื่องตามราวที่ที่ดีงาม
ค่ะ
ในวันที่เจนนี่ตัดสินใจเขาบอกกับอาจารย์ยังไงบ้างคะพูดกับอาจารย์ยังไงบ้าง
นะ เอ่อ ตรงนั้นเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องของความศรัทธาก่อน ศรัทธาและอยากศึกษา
ค่ะ
อยากศึกษาและคำเดียวเลยว่า เจนนี่อยากบวช
อืม
เจนนี่อยากบวช
ค่ะ
ทั้งที่ในประเทศไทยและเข้าสู่เมืองอนุราธปุระประเทศศรีลังกาแล้ว
อื ม
นะครับ ณ ดินแดนแห่งนั้นก็คือที่ปลงผมของพระนางอนุรามหาเถรี
ค่ะ
อืม
เป็นดินแดนเดียวกันสถานที่เดียวกันตรงนั้นเลย
อยากให้อาจารย์เท้าความถึงพี่เจนนี่ที่เป็นคนไทยคนแรกที่ไปปลงผมที่นั่นหน่อยค่ะอาจารย์ค่ะยังไงบ้าง
ก็ปรากฏการณ์นะครับผมตาม อี พี เลยครับ
อืม
ที่พี่ส้มบอกว่าเกี่ยวกับเรื่องของเหมือนฟ้าเปิด อันนี้ก็ไม่ทราบเนาะ
อืม
ทาง location ทางอะไรก็แล้วแต่ แต่ เอฟ ซี ญาติธรรมที่ได้ติดตามกันไปเนี่ย คือปิติกันทั้งหมดเลย
อืม
และไม่มีอะไรที่ที่ดีงามและมีความสุขเท่ากับความสงบ
อืม
นะครับ ท่านผู้ชมครับมันสงบจริงๆ มันสงบมาก ณ บริเวณที่ตรงนั้นมันสงบ สงบ แล้วมันก็สุขด้วยนะ มัน มันเหมือนกับทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย จัดพร้อมและจัดเตรียมให้เอาไว้แล้ว
ค่ะ
นะครับ
เหมือนเหมือนพี่เจนนี่เองกับคณะที่ไปเหมือนแบบมีบุญสัมพันธ์กับหน้าที่ตรงนั้นหรือเปล่าคะอาจารย์
เอ่อ ทุกอย่างเนาะ คนเราจะมีบุญสัมพันธ์กับ กับเพื่อน
อืม
กับกัลยาณมิตรที่เราได้เจอกันนะครับ บุญสัมพันธ์กับสถานที่
อืม
บุญสัมพันธ์กับครูบาอาจารย์
ค่ะ
ค่ะ
บุญสัมพันธ์กับภูมิประเทศต่างๆอันนี้ก็น่าจะเป็นไปได้ครับนะฮะ
อืม
ว่าเรามีความสุขกับสถานที่ตรงนั้น เพื่อความเจริญงอกงามของชีวิตนะครับ
อย่างในรายการนะคะเห็นพี่เจนนี่เก็บเหมือนเก็บความรู้สึกไว้ไม่อยู่เห็นหลั่งน้ำตาด้วยตอน
จนร้องไห้
น้ำตา
ตัดผมอย่างเงี้ยอยากให้อาจารย์เล่าย้อนถึงวันนั้นนิดนึงค่ะ
เออ เป็นความรู้สึกของนางเนาะ เป็นความรู้สึกของนางที่ ที่ออกมาจากจิตใจจริงๆนะ ที่ ที่กลั้นออกมานะครับ ในการกราบนะครับ ในการกราบ ในการ ในการแสดงความ ความศรัทธา ในการเข้าถึงแล้ว ซึ่ง ซึ่งดินแดนแห่งพุทธศาสนาศรีลังกา และอะไรหลายๆอย่าง
ค่ะ
บรรยากาศแล้วก็ความ ความสำนึก สามัญสำนึกในใจที่ ที่นางมีอยู่ นะครับ พูดง่ายๆว่าสุข สุขจากความสงบ
ปิติ
ปิติจากความสงบจริงๆ ที่ได้บังเกิดขึ้นมานะฮะ
ขอย้อนกลับไปนิดหนึ่งค่ะอาจารย์ค่ะมีหลายคนบอกว่าที่พี่เจนนี่บวชนะคะเกี่ยวกับหลังจากที่พี่เจนนี่ไปถ่ายรายการกับอาจารย์เกี่ยวกับพญานาคที่พี่เจนนี่บวชเพราะตรงนี้ด้วยหรือเปล่าคะอาจารย์
ครับ เออ จริงๆแล้วเนี่ย เอ่อ ภพภูมิไม่ใช่สิ่งสำคัญ ทุกคนเนี่ยสามารถเกิดมาเป็นทุก ทุกอย่างได้หมด ไม่ว่าจะพญานาค พญาเสือ พญา เนาะ เราเนี่ยสามารถเวียนว่ายตายเกิดใน ใน ใน ในระบบ ในระบบสังสารวัฏเนี่ยที่ ที่ยัง ที่ยังไม่เข้าสู่กระแสพระนิพพานเนี่ย
ค่ะ
เราสามารถเกิดได้ทุก ทุกรูปทุกนาม แต่นางไม่ได้ให้ความสำคัญตรงนั้นนะฮะ นางมุ่ง มุ่ง มุ่งในเรื่องของความสงบสุขในการศึกษาและการนำไปใช้มากกว่า
ค่ะ
นะฮะ
อย่างพี่เจนนี่อย่างพี่
แล้วก็มี แล้วมีเอ่อมีอีกเรื่องนึงที่ที่อาจารย์ก็เล่าในรายการที่บอกว่าเหมือนว่าต้องรับการปลดปล่อย ที่เหมือนเหมือนมีพันธะพันธนาการ
บางอย่าง
เอ่อบางอย่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ติด ติดพันมาบางอย่าง
ใน ในนี้เป็นความเชื่อเนาะ
อืม
ค่ะ
นะครับ อาจจะเป็นทั้งอดีตชาติสัญญาเก่าที่เขาเรียกว่าสัญญาเก่า
อืม
นะครับ สัญญาเก่าที่ผ่านมาหรือความรู้สึกนะครับผม อันนี้ก็เกี่ยวกับความเชื่อเช่นกัน ในพันธะในสัญญาต่างๆ ถ้าสบายใจนะครับ และถ้ามีที่พึ่ง
อืม
มนุษย์ก็จะปลอดโปร่ง เป็นอิสระภาพ เป็นอิสระเสรีทางจิตวิญญาณ ความหมายแค่นั้นเอง
คือตัวอาจารย์โอเล่เองก็แนะนำพี่เขาไปแบบนั้นด้วยเช่นกัน
ไม่อื่นไปจากธรรมะ
อืม
โลกนี้ไม่อื่นไปจากพุทธศาสนา ไม่อื่นไปจากสัจธรรมคำสอนขององค์พระสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ได้ค้นพบธรรมะของพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งอย่างโดยแท้ครับ
ค่ะ
นะฮะ
อย่างตัวพี่เจนนี่ต้องทำพิธีอย่างไรบ้างคะเห็นอาจารย์ไปที่บ้านของพี่เจนนี่ด้วยไปที่ศรีลังกาแล้วก็มีพิธีที่นี่ด้วยค่ะอาจารย์
อ๋อในการไปบ้านก็คือไปเยี่ยมนะครับ ไปเยี่ยมชมแล้วโอ้โหพญานาคสวยมาก
ค่ะ
นะครับ ซึ่งบ้านบ้านของนางเนี่ยจัดวางได้อย่างเป็นระเบียบความสะอาดอะไรต่างๆนานานะครับ ก็เข้าไปทักทายและเยี่ยมเยือนนะครับ แล้วหลังจากนั้นก็ชวนกันไปนะศรีลังกา
อืม
นะครับ ไปถ้าจะศึกษาอะไรเนี่ยต้องไปรู้ต้นตอเนาะว่าที่มาเนี่ยของของเอ่อคำว่าเอ่อเถรวาทศรีลังกาเป็นอย่างไร ทางประเทศไทยเนี่ยเราไม่ได้รับวัฒนธรรมจากอินเดียโดยตรงนะ เราจากอินเดียศรีลังกาแล้วมาสู่สุวรรณภูมิ
อื
นะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยต้นตอแห่งพระพุทธศาสนาต้นกำเนิดเกิดมาเนี่ยเป็นอย่างไร
ม
เราก็ตีไปที่หมายเลย
ค่ะ
นะตรงนั้นครับ
ล่าสุดพี่เจนนี่รู้สึกยังไงบ้างคะอาจารย์คะหลังจากที่ตัดสินใจแล้วก็พรุ่งนี้จะโกนผมด้วย
เท่าที่คุยกันก็คือความสงบสุขครับ
ค่ะ
ความสงบสุข สงบแล้วก็นางมาซ้อม ซ้อมอุ้มบาตรนะครับ แล้วก็คล้องจีวร การเดินการทำจริยะพุทธระเบียบอย่างเคร่งครัด
ค่ะ
ถือว่ามีความสุข
พี่เจนนี่ได้รับเมตตาได้รับบาตรกับเอ่อจีวรจาก พระสังฆราชที่ศรีลังกาด้วย
เป็นมงคลอย่างมากนะครับ ในใน อี พี ที่เราได้เห็นนะ องค์สังฆนายกแห่งประเทศศรีลังกาท่านประทาน ให้กับมือเลย คือพระไตรจีวรของภิกษุณีเอ้ยของโทษทีของสามเณรีแล้วก็บาตร
ค่ะ
มอบให้ ยังไม่พอครับทางรายการ The Ghost Secret นะครับ ได้รับพระธาตุนะครับพระบรมสารีริกธาตุนะครับประทานโดยนะครับสังฆนายกศรีลังกาด้วยนะครับนั่นคือเจดีย์ที่อยู่ข้างหลังนี้เพื่อเชื่อมสัมพันธไมตรีพุทธศาสนาศรีลังกาแล้วก็พุทธศาสนาแห่งสยามวงศ์ของประเทศไทยให้ เหมือนกับพี่น้องกัน นะครับ
พี่เจนนี่ตั้งใจบวชกี่วันคะอาจารย์
เอ่อตามระเบียบแบบแผนของคอร์สเนาะอันนี้ เราไม่ทราบความศรัทธาเพราะว่าเราเป็นผู้ชายแล้วเราไม่สามารถที่จะ limit ว่าเป็นยังไงเพราะหลังจากที่เป็นแม่ชีเนี่ยแล้วเนี่ย ผมอ่ะเป็นผู้ชายจะเข้าไปสู่เพศเพศบรรพชิตของ
ค่ะ
ไม่ได้
สมณสารูปของผู้หญิงไม่ได้แล้ว ในอาคารมัลลวัตตะก็จะเป็นเขตคามของของผู้หญิงแล้ว
อ๋อ
ก็จะอยู่ด้วยกันและผู้หญิงก็จะดูแลด้วยกัน
ค่ะ
อย่างสงบและก็มีความสุข
อาจารย์ค่ะขอถามฉายาของพี่เจนนี่ได้ไหมคะหลังจาก
มีไหม
มีครับ มีครับแต่อาจารย์โอเล่จำไม่ได้
ธรรมกัลยาณี
แต่ผมจำไม่ได้ ชื่ออะไรนะ
ธรรมกัลยาณี
ธรรมกัลยาณี
ใช่ไหม
ใช่
หนูอ่านเลยอ่ะ
ธรรมกัลยาณี
ไม่มีอะไรไหม
เพราะ นะเพราะเนาะธรรมกัลยาณี
โอเคค่ะ
นะครับ
ในพิธีพรุ่งนี้ค่ะของเจนนี่จะมีพิธี
ลำดับยัง
อะไรบ้าง
ลำดับยังไง
ไงบ้างคะอาจารย์
ลำดับ
บ้าง
ลำดับเหตุการณ์ยังไงบ้าง
ในวันพรุ่งนี้
ตามระเบียบแบบแผนนะครับก็จะมีการ นะครับเอ่อ เดินเดินมาที่ประรำพิธีก่อนนะครับแล้วก็มีการเข้าสู่การบรรพชานะครับขอนิสัย นะครับเหมือนกับสามเณรีเอ่อเหมือนกับสามเณรผู้ชายทุกทุกทุกอย่างเลย
อืม
นะครับ แต่คำขานคำกล่าวจะมีทำนองห้วงทำนองสำเนียงบ้าง
อืม
นะครับนะ กิจกรรมนี้จัดขึ้นที่อาคารมัลลวัตตะและหลังจากนั้นก็ สามเณรีทุกทุกรูปทุกคนนะครับสามเณรีทุกรูปทุกคนทุกรูปทุกทุกรูปทุกองค์เนี่ยแหละนะจะลงมานะครับลงมาเพื่อฉลองบาตรเป็นการให้ญาติโยม
ใส่บาตร
ใส่บาตรเป็นครั้งแรก
ประมาณกี่โมงคะอาจารย์
เออกำหนดการเดี๋ยวกันนะประมาณคร่าวๆเนาะ
หกโมงสี่สิบห้า
ช่วงเช้า
ประมาณหกโมงเจ็ดโมงประมาณนี้
อืม
นะฮะหกโมงเจ็ดโมงเพราะว่าอ่าเผื่อเลทเผื่อครูบาอาจารย์เผื่อ เอฟ ซี ด้วยนะครับผมนะก็จะมีการวนมวนรอบวิหารมันอ่าวิหารพระตรีกาย นะครับแล้วก็ขึ้นไปยังอาคารมัลลวัตตะเพื่อเข้าสู่การ บรรพชาโดยสมบูรณ์ได้รับการดูแลจากนะครับพระอาจารย์ธรรมนันทา นะครับพระน้ำพระอาจารย์ธรรมนันทา นะครับมหาเถรีวัดทรงธรรมกัลยาณี ผู้เป็นการดูแลนะครับโครงการนี้ครับ
โอเคค่ะ
สำหรับ อาจารย์เองเป็นผู้จัดงานเนาะความปลาบปลื้มปลาบปลื้มใจของเราณวันนี้เป็นไงบ้างครับ
ครับ ก็ทำมาแล้วสามปี
อืม
ปีนี้ปีที่สามก็จะทำหน้าที่ของความเป็นมนุษย์ให้ดีที่สุดในเรื่องของประโยชน์แห่งโลก และผมทีมงาน The Ghost Secret ทุกคนนะครับ ก็จะตั้งใจจนสุดลมหายใจนะครับ ให้กับพี่น้องทุกคนนะครับ บนโลกใบนี้ ไม่ว่าจะภายในประเทศหรือต่างประเทศได้มีโอกาสเข้าถึงคำว่าสัจธรรม ความดีความจริงความงามของพระพุทธศาสนา ไม่ว่าจะเป็นมหายานก็ดี ไม่ว่าจะเป็นเถรวาทก็ดี หรือไม่ว่าจะเป็นวัชรยานก็ดีนะครับ ทุกคนที่เป็นชาวพุทธล้วนแล้วแต่เป็นพี่น้องกันบนโลกครับ
ขอบคุณค่ะอาจารย์
ขอบพระคุณคร
ขอบพัระคุณครับ
บ
ขอบพระคุณครับที่เมตตา
มีเลขมง